วันที่อำนาจเปลี่ยนมือ หลังจากฮามานตายและโมราเดคัยถูกตั้งให้เป็นใหญ่แทนเขาในราชสำนัก ปัญหาหลักยังไม่ถูกยกเลิก เพราะกฎหมายที่ฮามานออกเพื่อทำลายชนชาติยิวได้ประทับตราของกษัตริย์ไปแล้ว และกฎหมายไม่สามารถเพิกถอนได้ แม้ฮามานจะสิ้นชีวิตก็ตาม แต่ผลของคำสั่งเขายังเดินต่อ และวันที่ศัตรูตั้งใจจะทำลายยิวก็ยังคงถูกกำหนดอยู่เหมือนเดิม เอสเธอร์จึงเข้าเฝ้ากษัตริย์อีกครั้ง เธอร้องขอให้กษัตริย์ช่วยหาทางป้องกันชนชาติของเธอ แม้กฎหมายเดิมจะเพิกถอนไม่ได้ กษัตริย์จึงอนุญาตให้เอสเธอร์และโมราเดคัยออกประกาศใหม่ได้ โมราเดคัยจึงเขียนกฎใหม่ส่งไปทั่วราชอาณาจักร ให้ประชากรยิวนั้นสามารถตั้งรับและป้องกันตนเองได้ในวันที่ถูกกำหนดให้ถูกทำลาย กฎฉบับใหม่นี้เดินทางออกไปอย่างรวดเร็วด้วยม้าเร็วของกษัตริย์ และประชากรยิวในทุกจังหวัดก็เตรียมพร้อมรับสำหรับวันนั้น เมื่อประกาศออกไปโมราเดคัยได้รับเกียรติยิ่งขึ้น เขาสวมเครื่องแต่งกายของกษัตริย์ และคนในเมืองสุสาก็ชื่นชมยินดี เพราะพระราชสำนักให้เกียรติชนชาติยิวอย่างชัดเจน เมื่อถึงวันตามกำหนดที่กฎหมายเดิมจะให้ทำลายยิว ศัตรูออกมาโจมตี แต่เพราะกฎหมายใหม่อนุญาตให้ยิวป้องกันตนเองได้ พวกเขาจึงมีชัยเหนือศัตรู และผู้ปกครองทุกระดับก็ช่วยสนับสนุนเพราะเกรงต่อโมราเดคัย วันซึ่งควรจะเป็นวันที่ยิวถูกกำจัด กลับกลายเป็นวันที่ชนชาติยิวได้รับชัยชนะอย่างชัดเจน ในเมืองสุสาเอง พวกเขาก็สามารถกำจัดศัตรูของตนได้จำนวนมาก รวมทั้งบุตรชายทั้งสิบคนของฮามานด้วย เพราะเอสเธอร์ทูลขอกษัตริย์ให้ขยายเวลาป้องกันตัวอีกหนึ่งวัน เพื่อทำให้ภัยคุกคามนั้นถูกถอนรากถอนโคน ผลของชัยชนะครั้งนี้คือการก่อตั้งเทศกาล Purim เพื่อระลึกว่าวันที่ควรเป็นวันพินาศกลายเป็นวันกลับตาลปัตร เพราะพระเจ้าแทรกแซงผ่านการตัดสินใจและอำนาจใหม่ที่กษัตริย์มอบให้ Purim จึงถูกกำหนดให้เป็นวันที่คนยิวทั่วโลกใช้ระลึกว่า พระเจ้าพลิกสถานการณ์ที่สุดแสนสิ้นหวังนี้ให้กลับกลายเป็นความรอด บทที่สิบ ปิดเรื่องอย่างเรียบง่าย โมราเดคัยได้รับตำแหน่งสูงรองจากกษัตริย์เซอร์ซิส และท่านเป็นใหญ่ท่ามกลางชาวยิว เป็นบุคคลที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของประชากรของตน พูดแทนความต้องการของคนของพระเจ้า แสวงหาความดีและสันติแก่พงศ์พันธุ์ ตอนจบของเรื่องเอสเธอร์จึงแสดงภาพวันซึ่งถูกเขียนขึ้นเพื่อทำลายประชากรยิว กลายเป็นวันที่พระเจ้าทรงทำให้พวกเขายืนขึ้นอย่างมีเกียรติ วันซึ่งถูกตั้งให้เป็นจุดจบ กลายเป็นวันเริ่มต้นใหม่ วันซึ่งถูกวางแผนให้เป็นความพินาศกลายเป็นความรอดและความมั่นคงของทั้งชนชาติ